สวัสดีครับสกู๊ปพิเศษสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามการดำเนินกิจกรรมของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์โดย สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสุรินทร์จัดโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังนาสร้างรายได้แก่เกษตรกร ตามแนวทางการขับเคลื่อนข้อเสนอเชิงนโยบายการบูรณาการแก้ไขปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ จากกรณีที่เกษตรกรประสบกับปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ เนื่องจากมีการใช้ดินกันอย่างต่อเนื่องและขาดการปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเริ่มลดลงมีการใช้สารเคมีกันมากขึ้นเนื่องจากมีความคิดว่ายิ่งใส่ปุ๋ยเคมีเยอะยิ่งทำให้ได้ผลผลิตทางการเกษตรมากขึ้น ด้วยปัญหาดังกล่าวสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ได้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายการบูรณาการการแก้ไขปัญหาดินเสื่อมคุณภาพการปรับปรุงบำรุงดินด้วยมูลสัตว์จากฟาร์มปศุสัตว์น้ำเสียจากฟาร์ม นำมาปรับสภาพดินและเป็นการลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในการทิ้งน้ำเสียจากฟาร์มปศุสัตว์ลงสู่แม่น้ำลำคลอง และเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งในชุมชนได้อีกทาง โดยการจัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังนาสร้างรายได้แก่เกษตรกรและสนับสนุนปัจจัยการผลิตโดยได้รับเกียรติจาก นายอภิศักดิ์อังคสิทธิ์รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่หนึ่งเป็นประธานเปิดงาน และนายพรชัยมุ่งเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ร่วมเป็นเกียรติในงาน อย่างไรก็ตามการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นในการขับเคลื่อนงานร่วมกันของทั้งสองหน่วยงานโดยการนำร่องพื้นที่บ้านแสงตะวันตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ในการส่งเสริมการปลูกพืชหลังนาผ่านการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรหลังฤดูการเก็บเกี่ยว เนื่องจากสถานการณ์ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีแนวโน้มสูงขึ้น เนื่องจากสถานการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครน อีกทั้งผลกระทบจากราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางออกที่ดีที่สุดเวลานี้คือการลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้ปุ๋ยเคมีหันมาใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์มากขึ้น นอกจากจะลดต้นทุนการผลิตแล้วยังปลอดภัยอีกด้วย พร้อมกันนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ จะได้บูรณาการกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อร่วมสร้างความมั่นใจให้แก่เกษตรกร อาทิองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์พรประเสริฐฟาร์มเกษตรอำเภอเมืองสุรินทร์ และได้มอบปัจจัยการผลิตสนับสนุนเครื่องสีเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดจากพรประเสริฐฟาร์มอีกด้วย